เออ พี่น้อง
เวลาเราเทพื้นนี่คือเราต้องกวาดออกก่อนแล้วก็ล้างก่อน
เออ โอ
ทาน้ำอ่า
้
คือเราเทใหม่ๆแล้วเราขูดออกมันก็ฟองน้ำจุ่มน้ำกันเช็ดเลยเห็นนะ
อืม โอ้มันน่ะสิเกลี้ยงไปเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืม บัดนี้มันแบบบ่ออกบัดนี้เรามาลงสีมันแบบบ่อยากงามเนาะ
แม่นมันก็เป็นแบบนี้เลยนี่แบบนี้แหละนี่ถ้าสีจริงๆมันก็มันก็จะเป็นแบบนี้แหละเนาะ
อืม อืม โดยกับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี กันคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะโดยว่าสิเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวเฮาฝั่งไทยต่างประเทศเด้อก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้ พบเจอกับมุกดาก็คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะอ่าอยู่ที่บ้านเอแตวเพิ่นตอนนี้ก็ทางสร้าง อ่า เพิ่นเข้ามาดำเนินการเรื่อง ทาสีบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเพราะว่าทางสาวมุกดาเบิ่งในคลิปนั่น มื้อวันค้านว่าซั่นเนาะเมื่อวานนี้ทางพ่อสร้างเพิ่น เฮ็ดอัน เทกันเปื้อนรอบบ้านเมื่อวานนี้เนาะแต่ว่าทางสาวมุกดาบ่ได้อยู่นั่นเนาะพอดีแล้วครั้งหนึ่งสาวมุกดาก็กลับเมื่อวานนี้ โดยเอ้าก่อนอื่นบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อพี่น้องเด้อโดยเอาเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะโดย อ๋อเทแล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้ หากันแล้วว่าง สนนี้เมื่อวานนี้เนาะ กับทางพ่อสร้างเพิ่นไปซุ่มไปหยังแน่แล้วทางสาวมุกดาก็เมื่อเมื่อวานนี้ อืม ถือว่าเรียบร้อยเนาะ โอ้ไวเติบเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ สาวแตวคือมิดอิ่มซิมแท้เด้เนาะผู้ปิดประตูตึบ บ่อยู่ อืมโถเพิ่นน่ะออกมาแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ต่อหรือว่าฝัง โอ้เทถมเลย ท่อของน้ำ
สาวแตวน่าจะพาลูกเราไปดินเนาะ พอตอนเช้าลูกเรามัดเขาในบ้าน
พอแต่มันนี้ไปเวียกเด้เพิ่นว่า
ไปเรียกว่ามัน
แม่น
โอ
โอ้สบายดีเด้อทางแม่สร้างเฮา
ไป้ธุระก่อนเพิ่นอ่ะไปไปเห็นแล้วสิมาเก็บสีดอกทาสีซอย
โอ้แม่นี่สะเนาะมาอันทาสีเนาะ
เป็นเป็นแม่
แม่
เออผู้เดียวบ่แม่มาผู้เดียวบ่
แม่มาผู้เดียว
เออ
ทางแม่ก็เคยไปทำงานอยู่ไทยก็เลยได้
ประสบการณ์เนาะ อ
เป็นไปืก่อนเป็นกรรมกรนี่เนาะแม่เนาะ
ม
แม่
เป็นมานี่ก็เลยได้มาเป็นสร้างอยู่บ้านเฮาวันนี้
หากก็เริ่มทานี่เนาะ
พ่อปลูกสักเป็นเบิดเลย
อื ม สาวแตวเพิ่นไปเวียกบ่แม่
เพิ่นไปเวียกมัน
เออเข้าในบ้านเพิ่นบ่
บ่ เวียกใส่บ่เพิ่นว่าไปเวียกก่อนเด้ออ่ะให้
โอ
เอ้อไปเวียก
เรียกเนาะ
อืม อันนี้เป็นสีภายในเนาะแม่เนาะนี่เนาะ
สีภายในสีห้องพื้นก่อน
อ
ห้องพื้นืเอาไว้ก่อนยังทาสี
ม
สีห้องคือ
จริง
สีห้องพืชหั้นนะ
แม่
สีภายในว่ะ แสงดูบ่ทา
โอ้ เอาไม้นะที่ไปทางนั้นด้วยนะ
อือคือมืดแท้ บ่ได้บ่ได้มุมนี้บ่ได้
ขายนี่ออกมาได้บ่เนาะ ขายขายขายได้บ่ ได้บ่
เปิดได้แต่ว่ามันเปิดบ่ได้ก็เลยบ่เปิด
โอ้มันเปิดบ่ได้
แน่นที่เราเขาคือเปิดบ่ได้ให้เราก็เลย ปิดสีบ่
อ้าว ข้อยกำลังว่าอ้าวบ่ทา <laughs> ม้างประตูก็ได้
อ๋อมัน มันยังใหม่เนาะแม่เนาะ
แม่
อืม ป้าสมมาสุดสร้างทาสีอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่าทั้งแม่เรากับท่ามันมืดละ ไม่เปิดก็มันเปิดก็ได้พอมันมันแหน่ง
อืม แม่นี่ทำงานทาสีตลอดบ่แม่
ว่าทาสีตลอดก็คันมีงานสีก็ทาสีนะ
โอ้เขาเจ้าเขาเจ้าก็
แล้วแล้วแต่เพิ่น
แม่นแล้วแต่เทพื้น
เขาเจ้าก็จ้างตลอดอยู่เนาะ เอ
เมื่อน่ะอันเมื่อก่อนชุดชุดก่อนนั่นกะทั้งแม่ก็เป็นคนที่
อ
หรือว่ามาเฮ็ดหัวเนาะเฮ็ดกำแพงเฮ็ดอันนี้
แม่ เห็นละครัวให้สแตลนะ
อืม
อันนี้พูดทั้งสาวเตียวทั้งก่อนนะ
โอ้ หากทาสีนี่ต้องใจเย็นเนาะแม่เนาะคันลงสีอันแท้นี่แต่ว่าสีห้องพื้นนี่ใครอยู่สีห้อง
อืม อืม
แม่
พื้นนี่
อันทั้งแม่ทาสีนี่เอาเอาเป็นทางมาคือแบบนี้ คือแบบเมาเลย
ตามจริงก็บ่ได้คิดเอาเป็นทางต้องเอาเป็นลังแหละเอาเป็นลัง
เออ
โอ้เอาเป็นทาง
แต่ว่าเนี่ยแม่เอาน้ำมันต่างหาก เอาเป็นลังขึ้นแล้วให้เป็นลัง
เออ
โอ้เรียกว่าเอาเป็นทางเป็นทางนะ
บ่
อืม หาสร้างบางคนเพิ่นก็คิดบ่คือกันเนาะผู้บางคนเพิ่นก็เอาเป็นทางในในบ้านลูกนะ
โอ
ผู้บางคน้เพิ่นก็เอาเป็นเป็นทางบางคนเพิ่นก็ตีรวมเป็นลังบางคนเพิ่นก็ตีเป็นเม็ด
เป็น
โอ้
เม็ดหนึ่งสิบพัน เพิ่น
ถ้าถ้าสีแม่นหนึ่งสิบพัน
แต่ว่าหาเดี๋ยวนี้น่ะคือสิบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะเพราะว่าตั้งแต่ตอนเฮือนลูกก็นั่นพุ่น
ปีกายนี่เนาะ
เออเออ
ปีกายนี่
หักคิดบ่คือกันนะ
แม่
ผู้คนก็คิดเอาเป็นทางผู้คนก็คิดเป็นแม็กผู้คนก็คือเมว่าน่ะ
เออ
เป็นรวมเป็นหลังเลย
เป็นลัง
อืม
อันนี้ใช้มันมีสามสี่ห้าห้าถังเอาคันสิเป็นถังก็ได้
อืม
คันถังละพันก็ห้าพันเอา
อืม
ถังน้อยถังใหญ่ก็รวมใส่ราคาเดียวอะนะ
อืม
แต่นี่บ่ได้เอาเป็นถังเราเอาเป็นลังรวมๆเอาอะนะ
โอ้นี่คือแม่รวมเป็นหลังเลย
แม่นรวมเป็นลัง
เออ
อย่างนี้
เพิ่นก็เก่งเนาะเพิ่นก็เนาะโอ
อืม้
โธ่พี่น้องเอ้ย ถือว่าผู้หญิงแบบที่ว่าสู้ชีวิตอีหลีเด้เนาะ
อืม
เขาเคยเฮ็ดงานนี่เด้แล้วก็เอา
อืม
เป็นเพิ่นนี่เอา
โอ
เป็น้
ได้เนาะ
แม่ตีร่วมเป็นลางสไลด์สมัยนี่
แม่น
อันเท่าไหร่ก่อนละ
หกพันห้า
อืม
อืม เอ่องานงานตัวนี้นั่น
อืม
อยากแพงเนาะ
อ่านถ้าสาเหตุแม่เพิ่นเฮ็ดงานนี่
คัก
แบบคักละเอียดนะแบบเคยเห็นเพิ่นนั่น โบกนะสมุกโบกอันโรงเรียนนั่นน่ะ
อืม
อยู่โรงเรียนเด้
อืม
แม่น
แต่ว่างานสีนี่เราจะเห็นงานแรกเฮือนสแตลเนาะ
แม่น
อ่า
แม่น
แต่ว่า
แต่ว่าตามตามเบิ่ง ตามเบิ่งฝีมือเพิ่นนี่หรือว่าโอ้ทำถือว่า คักอยู่ พอใช้ได้อยู่ถือว่าทำ
อ่า
ทำเป็นบ้านเฮาก็โอ้
แม่น
บ่ธรรมดาได้
แม่น โบกอยู่ทางในก็หากันแล้วลังหนึง
โอ
อืม
เฉพาะปีนี้เด้ว่านั่นแล้วแล้วแล้วลังหนึง
้ เวลาแม่ไปรับงานโบกสาบหยังซี้น่ะแม่ไปผู้เดียวบ่หรือว่ามีทีมงานนำ
อยู่ในบ้านนี่ก็ไปผู้เดียว
เออ ไปผู้เดียวเลยเนาะ
อยู่ทางอื่นก็คันมันน้อยหลายก็ ไปผู้เดียวแหละว่าคันสิเอาสร้างไปอีกก็
โอ
อืม
เอาหาน้า
้ เออๆๆ
ก็ว่าเทเองก็เฮ็ดเป็นเอา
โอ้แม่น
อันนั้นอันนี้ก็เป็นหั้นนะคันสิเอากรรมกรไปก็ ค่าแรงเราก็บ่ได้เอาหลาย
อื
เอา
ม
เออ
พอดีหั้นนะ
โอ้
เอา
เออนั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวทางแม่เนี่ย เป็นคนที่แบบสู้เนาะแม่เนาะ
แม่
เพราะว่าอันงานโบกสาบนี่ มันสิเป็นงานหนักเนาะแม่เนาะเป็นงานของทรายมันหนักเด้
อืม นั่นแหละเฉพาะ เกี่ยวกับงานเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังนี่โบกสาบนั่นแหละจะเป็นงานหนักหน่อยนึงตัวนั้นแหละคืองานหนักนั่นแหละ
อืม อืม เพราะว่ามันตัวนี้มันเป็น
แม่น
หนึ่งมาฮ้อนทรายเนาะแม่เนาะ
เออ
ฮ้อนทรายฮ้อนหยัง
แม่น
หนัก
เกี่ยวกับงานประเภทงานก่อสร้างนี่โบกนั่นแหละหนักกว่าหมู่
อ
อืม
แต่ว่าเราเฮ็ดได้เฮ็ดเป็นแล้วก็
ืม
โอ้
ก็บ่บ่ถือว่าหนักนะเฮ็ดได้
กะกะทนเอาเนาะ
อืม
แม่นเฮ็ดได้
อืม บ่แล้วก็เฮาก็รู้จักกับแม่ไปแต่โดนแต่แต่อยู่โรงเรียน
โรงเรียน
ยังบ่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามบ่ได้สองเลยแม่ขออนุญาตถามชื่อหยังก่อน
แม่อะ
เออนะบ่
โอ้ย
เอาเป็นแม่ซะเอาแม่ออมสิน
โอ
แม่ออม้สิน
แม่ออมสิน
แม่
โอ
โอ้ชื่ออะไรก็งามเลยเนาะ
้ ออมสิน
แม่ออมสิน
อ้อ
อืมโดยโดย เพราะว่า
ชื่อก็บ่ค่อยงามขนาดแล้วแต่หมู่สิเอิ้นชื่อก็ได้
อืมโดยเพราะ
มันเอิ้น
อืม
ว่า
น้อยแน่เอิ้นนอดแน่เอิ้นลุยแน่หั้นนะ
โอ้หลายเอิ้นเนาะ
เพราะว่าเฮาก็
แม่น
เห็น ทางแม่เฮ็ดก็ตั้งแต่อยู่โรงเรียนเนาะแต่ก็บ่ได้ค่อยถามเพิ่น
เออ
เออหากะมาถามมานี่แหละ
แต่เพิ่นนี่เบิ่งลักษณะเป็นคนที่ว่าอารมณ์ดีเนาะแบบเว้ายิ้มแย้มแจ่มใสหั้นนะพี่น้องเนาะ เป็นคนอารมณ์ดี
อยู่ผู้เดียวก็เหงาแบบนึงเด้นี่
หึ
มันบ่มีคนปากนำบ่แม่
ให้ลูกสาวเขาแล้วว่ามาจะรอมาแล้วว่ากินข้าวแล้วแล้วมากอดมายังมาเป็นหมู่เด้อ
เออไฟก็หลานบ่คือลูกชายนี่
ลูกสาว
ลูกสาว
ลูกสาวนะ
โอ้ทางแม่ก็มีลูกสาว
แม่
อืมยัง
อืม
โสดอยู่
หาไปสิบสามสิบสี่ปีนี่บ่สิบห้า
โอ
อ๋อ้เป็นผู้สาวกำลังเป็น
บ่
สามปีเต็ม
วัยสาว
สาวและเป็น
อื
อ
มืโดยโดย
ม
ยังเขาโรงงานโรงเรียนอยู่แล้วบ่แม่ ลูกสาว
บ่
ออกแล้ว
แม่
อืม โดย สนามกีฬายากบอลเป็นประตูเลยเนาะ
แม่
เกาะประตูเนาะ ตามมันเป็นแบบที่ทางง่าย คือว่ากระเบื้องเนี่ยก็มาครบเรียบร้อย
อืม ล็อกมันล็อกบ่ได้บ่
ล็อกเขาก็ได้ เอาโอเคโอเค กินข้าวเช้าหรือบ่แต่ทางแม่
กินแล้วเรียบร้อยแล้ว
อืม
อืม ซาแม่เคยรับงานมาแต่ละเทื่อนี่หลังประมาณนี้ใช้เวลาจักมื้อแม่
ประมาณ
ทาสีเฉพาะสีเห็นบ่
โดย
ประมาณนี้ก็กะใส่ห้ามือนั่นแหละว่ะ
โอ
กะใส่นี่กะใส่ห้ามือแล้ว
้
กะใส่เนาะ
ไวเติบอยู่เนาะ
แม่ กะใส่ห้ามือ
อืม
เนาะ
แต่ว่างานสีกระเบื้องนี่สีกับกระเบื้องนี่เป็นทางแม่เบิดเลยบ่รับ
กระเบื้องนี่บ่ทันได้ฮู้เด้แต่ว่าเพิ่นก็ถามไว้แล้วยังสาวบุญ
อื
ถามไปแล้วแม่คิดแบบใดแบบนี้แบบนี้แล้วว่าเออ
ม
โอ
อ่าๆคิด
อืม้
โดย
ว่ากองละร้อยนะ
โอ้แก๊สละร้อย
อืม
แม่เก็บละร้อย
คือคือกระเบื้องนี่แม่ก็เป็น
เออ
แม่
โอ
เบิ่ง้
สม
บ่ถือว่างานงานปูนงานแบบเกี่ยวกับเพื่อนนี่แม่ได้เบิดนะเนาะ
บ่ธรรมดาเด้
แม่
โอ
ได้เบิด้
เนาะ นี่นะ หรือว่าบ่ได้ ยังบ่ได้อันเฮ็ดท่ออันย่อเฮือนบ่แม่ ตั้งเสาตัวนี้
ตักเสายอเฮือนนี่คันไปกับชุมสร้างใหญ่บ่ชุมอูชุมหยังกะ ฮู้จักแนวเฮ็ดเด้
โอ
เอ
ฮู้จักแนว้เฮ็ดเขาจะว่าเฮาอยู่ตัวนั้นเด้
อ
อือๆ
คือแม่เฮ็ดอยู่ไทยนี่เฮ็ดโรงเรียน บ้านพักหมอ แล้วก็อันเป็นแพทย์ตำรวจหยังหั้นน่ะ
โอ
เอ้า
เบิ่งเบิ่งก็คือฮู้จักวิธีเฮ็ดหั้นน่ะ
โอ
โอ้ต้อง
อ่าตั้งแต่
้
รู้จัก
ตีฝังเฮ็ดโรงเรียนเป็นแล้วหลังหั้นน่ะ
เออ
อืม
เฮ็ดอยู่ไทยมันก็เอารถยกรถหยังเนาะลงเสาลงหยังก็ได้
อืม กับหนึ่งมานี่คนที่เคยไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่พุ่น
อืม
หนึ่งมาคนมาตั้งร้านอาหารอยู่บ้านเฮาก็แซ่บหนึ่งมากับ ไปเฮ็ดพุ่นถือว่าเฮ็ดการงานก็ถือว่าอยากโอเคนะ
อืม
แม่
คำอยู่พุ่นคำบ่ดีเพิ่นบ่เอาไว้เนาะแม่เนาะ
แม่
บ่คือบ้านเฮาเด้ เฮ็ดบ่บ่นุ่ม
แม่เลยเนาะ
บ่นุ่มบ่นุ่มเฮ็ดบ่นุ่มบ่น้อยนี่เพิ่นบ่ได้ให้เงินเด้
แม่ แม่ไปเฮ็ดโรงเรียนในโบกโรงเรียนไปนำหมู่นี่แหละ
บ่ได้เด้
ไปนำพี่น้องนั่นแหละก็หักอาโบกเลยโบกเลยเฮ็ดเลยโบกเลยโบก
ม
ครั้งแรกครั้งสองก็ยังมีติอยู่หั่นนะบ่
อืม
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 อยากผ่านหั่นนะบ่อยากผ่านวันนั้นนี่เฮาก็ไปแก้เอา
อืม
อืม
อยู่พุ่นนี่ ทำดีดอกเพิ่นก็ให้แก้นำแม่เนาะ
แม่นคือส่งงานแล้วเรียบร้อยนี่เขาจะถือปากกาเมจิกกันซุมงานหั่นถือไผถือมัน
อืม อ
ตรวจืบ่ได้บ่ได้ก็ไปแก้ให้เขาการกระบาดไว้หยังไว้
ม อืม
โอ
คือแบ้บพอบ่หยังบ่เฉพาะในโรงเรียนหั่นเขาส่งงานแล้วแล้วเขาไปตรวจเลย
ไป บ่คือบ้านเฮาเด้เนาะอุ๊ยบ่อนนี้บัดบ่อยากงามผัดบ่เฮ็ดแล้วแล้วก็บ่ได้กงบ่ได้แก้พี่น้อง
แม่น แม่น
อยู่บ้านเพิ่นนี่เพิ่น
แบบก็อยู่หั้นเลย
นั่นแหละ
อืม
เคร่งครัดเนาะแม่เนาะหนึ่งมาหนึ่งมาสมมุติเจ้าเป็นสร้างนี่เจ้าต้องหับในสมมุติเว้ยสมมุติเจ้า
แม่น
อืม
เฮ็ดผิดพลาดของเพิ่นจังซี่เจ้าต้องใช้เพิ่นเด้เนาะ
อ่าๆแม่น
ต้องแก้ไขเจ้าก็ต้องใช้อีก
นั่นแหละไป
บ่คือกันกับบ้านเฮาเด้
เฮ็ด อยู่พุ่น
บ้านเฮามีแต่อะไรอะไร
อ่า มันต้องผ่านงานของเขาละเอียด
แม่
มันนี้งานสองงานสามก็
อืม
ครับ
ของแม่ได้รับแรกก็คือให้เข้าห้องน้ำก่อน
เออ
บอกห้องน้ำเด้อ
อืม อื
เสา
ม
เฮ็ดเฮ็ดไปก็เอ้าผ่านแล้วเห็นเนาะบ่บ่มีอันนั้นน่ะนะคือคือติบ่ได้แล้วเห็นเนาะ
อืม
เออแต่ก่อนนี่เฮ็ดไปเฮ็ดกับอันพ่อเพิ่นบ่แม่ไปเฮ็ดงานอยู่ไทย
โอ้
ไปนำซุมโมเขาได้เขาเป็นหัวหน้ามีหัวหน้าอีกกลุ่มหนึงเป็นผู้เมางานรับ้งานนั่นเป็น
โอ
โอ
เป็น้ไปนำหมู่แบบนี้แหละหมู่ก็ ไป
อืม
นะไปนำหมู่หั้นนะรู้จักกันแล้วก็ไปไปหั้นนะ
อืม
อ
อื
ื
ม
ม
ไป
โอ้พี่น้องเนาะ
แต่ว่าอยู่นั่นก็คันอยู่ไทยก็ค่าที่ก็ได้เสียงหน่อยหนึงอยู่เด้
โอ้
เออ
ทางแม่ออมสินเด้อผู้หญิงหั่นถ้าเฮ็ดหยังก็อย่าละเอียดงามนะ
เออ
ก็ถือว่าได้ชื่อเสียงน้อยหนึงอยู่
เออ นี่ทางสแตลเรามาเลย
โอ้ย
อืม
ถือว่าละเอียดถือว่าใจได้หั้นนะ
เนาะ
อ
โอ้ยื
ม
ละเอียด เฮ็ดบ้านให้แม่ก็แม่ฮักก็
บ้านเฮานี่
มอบสีให้เลยเป็นหลัง
โดยบ้านเฮานี่ถ้าว่าเอาสร้างบ้านๆนี่ดีนี่ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือเนาะแต่ว่าส่วนหลายนี่
แม่น
อ่าตามที่ลูกเคยเห็น ส่วนหลายในงานนี่ น้อยสุดที่ว่าจะมีสร้างแบบละเอียดอีหลีหรอไปแบบว่าแบบงามแบบนั้นพู้
อ่าบ่แต่บ่ สบายดีเด้อน้องบ่แต่เด้อ
ทางเอื้อยแตวสบายดีเด้อเด้อ
มาเบิ่งอยู่นี่
มาใส่เด้
มาเบิ่งอยู่ หากลงมืออาจจะไปอีกเด้อเสือเด้อ
เออเออเออไปหา <laughs> แต้มกาไว้
ทิ้งรถทิ้งรถ
อืมเป็นไงเอาสีนี้ได้บ่
อ๋อ
เออ <laughs> แล้วก็บ่เอาแล้วสิ
อ่ะ
บ่บ่ได้คันว่าเฮาทาลงสีจริงถ้ามันเป็นสีขาวมันก็อาจอีกแบบได้บ่ทายมันก็งามอีก
แม่เออคะแนนรถงามแท้เนาะ
อันนี้เพิ่น
แบบอยู่
ว่า
แต่อันนี้มันเป็นสีโอ้
หรือว่าสีห้องพื้น
คำฮู้เฮาถูหญ้าปลาลุงดูลูก
ทุกอย่างอยู่
จ้า
เป็นไงสีงาม
ถูจ้าปลาลุงดู
อ่า
เออ
ทุกอย่างอยู่
แหม
เออ งามบ่ฮะ
เออ มาแต่รอได้นี่เอิ้นสายผู้ว่าขารอได้บัดนี้เนาะ <laughs> โอ
โอเค้
ผูกแขนงานแต่งบ่เอ้ย
ไปจะไปไทย
โอ
โอ้
ไปไทยผูกแข้นก่อนไปไทย
อืม
แค่เนาะ
อืม
โอเคเนาะ อืม
อืมอืมอืมไปไทย
วันน้องชมพู่ทาสีแล้ววันนี้
แต่งงามแล้ว
<laughs>
อืมงามแล้ววะ
ปืนปืนกับเปลี่ยนอีกแล้ว
เออปัดแก้มดงแก้มแดงแล้วบัดนี้
ปูก็บอกเลย
อืม
งามไปอีก
แบบคือคนได้บ่ทาเพื่อนนี่ก็คือกันแบบคือคน
อืม เอ้ากับคนกับน้องแม่แต่งหน้าเนาะ
คือคน คือคนนี่คือกันนี่
เขียนคิ้วแต่งหน้าเลย
แต่แต่ว่าแต่งคณะห้องงามก็งามเด้บ่เกี่ยวกับช้าง
เออ
อืม
โดย
คือกันกับโบกปูนนั่นแหละคันเฮาโบกเมียนโบกบ่มีรอยร้าวรอยหยังโบกเมียนเฮาก็กิ่งใส่เมียน
แม่นแม่น
อืม
แหละ
แม่นแม่นแม่น
บ่เกี่ยวกับทาสีเด้ว่าคันทาสีแล้วแบบนี้มันก็งามบ่
สีที่ต้องหลาเลย
แม่นแม่น
อยู่กับโบกปูนนั่นแหละคันปูนเฮางามก็งามหั่นนะ
อืม
อ๋ออย่าไปบายลูกอย่าบาย
บ่แห้งแล้วนะแห้งแล้ว
ทุกเมื่อทุกเมื่อเห็นว่าอยู่หน่อยเนาะ
แม่น
คนก็คือกันทาแต่แป้งก็บ่งามคันเอาสีแก้มสีตาเขียนคิ้วอายไลเนอร์สติ๊กลงบัดคือว่า
แม่น
อืม
อ่องต้องเนาะ
ขนาดเป็นฝ้าเป็นจุดเป็นดำเป็นดำหั่นก็แต่งก็บ่ได้สำนั่นแหละว่าเนาะ
เอ้ยโอ้ยต่างกันเนาะ
เด้อ
เออนะเฮาเนียนแต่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 นี่นี่แบบนี้มันก็เนียนแล้วเนาะ
เด้อ แม่นถ้าว่าเราสาบงามก็ทาสีมันก็งาม
แม่น
แบบคือเรือนเราน่ะอันเราก็บ่ค่อยได้กำกับเนาะมันสิมีแบบเวลาเราทาสีเข้าไปนะแม่นแบบมันเห็นเด่นเลยเดะมันมันแบบเขาเจ้าสาบบ่เสมอกันหั้นนะ
เออเออนั่นแหละนี่นี่แบบนี้แบบนี้ถ้าแบบใดก็ยังแบบนี้แหละนั่นแหละยังว่า
เออกับ เออๆ เออๆ
อืม
บ่เกี่ยวกับทาสีเด้ว่ามันขึ้นอยู่กับสีทาสีงามบ่บ่
แม่นแม่นอืม
ขึ้นอยู่กับงานสาบเนาะ
ขึ้นอยู่กับเฮาสาบเฮาสาบละเอียดสาบงามก็ทาสีก็งามนั่นแหละ
แม่นๆๆ
บ่
ตัวอย่างเฮาก็เฮ็ดให้ร้านหั่นเด้เฮ็ด
บ่ทาง
เออ
เฮือนร้าน
ทางแม่นี่ว่า
อยู่ในบ้าน
หรือว่าฝีมือสากอิหยังกันหรือว่าโอเคอยู่นะ
คักอยู่งาม
บ่แม่นว่าลูกย่องได้แม่
แม่น
แม่นเฮาเบิ่งกันการเฮ็
เออ
ของเฮานี่เฮาบ่เป็นแต่เฮามักให้มันงามนั่นแหละให้มันละเอียดให้มันงามหน่อย
ดเวียกเฮ็ด
อืม
นึง
คือว่าบ้านเฮานี่
บ่แบบนี้บ่ท่าคันสร้างคันสร้างไปเฮ็ดจากไทยมาเฮ็ดอยู่บ้านเรานี่กับฝีมือช่างอยู่บ้านเรานี่มันจะแตกต่างกัน
คือเฮาก็มีประสบการณ์มาจากข้างนอกนะอยากให้มันงามนั่นแหละตามจริงหั้นนะ
เออ เออ
คือว่าสร้างบ้านเฮาก็
สร้างบ้านเรานี่ถามว่า
เพิ่นก็เฮ็ด
อ่าบางช่างนี่ก็เฮ็ดได้แต่ว่างานจะบ่ละเอียด
อืม
อ่าบางบางช่างก็สาบคักอยู่แต่บัดบางช่างผัดบ่บ่อยากนั่นหั้นนะ
แม่น
สาเห็นตอนเรือน
อืม
<laughs> ช่างหนึ่งงามช่างหนึ่งสาบบ่งามผัดติเรื่อยกันจนเมื่อยติ <laughs>
จนบ่จักคำเว้านะแม่ตอนเฮ็ดเฮือนนั่นบ่าวถา
<laughs>
มันเอากับบ้านเดียวกันเนาะจักสิว่าแนวใดเฮาบอกกะ
แม่ แม่
ก็คือว่าจะว่าเพิ่นว่าเว้าเป็นมัน บอกก็คือเก่า
ของเฮานี่มันมีประสบการณ์มาหลายอย่างเด้เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับงาน
อืม
ถ้าคือถ้าคืออันว่าอยู่แบบ
ปูนอย่างนี้
เฮาแบบคือรับเหมาบ่เฮ็ดนั่นนี่นี่มันบ่ได้เด้เนาะแม่
แม่
บ่ผ่านเขาเจ้าให้อันนั้นเลยได้
แม่นั่นแหละ
แต่ว่านี่ก็คือว่าน่ะเราเฮ็ดตามบ้านเราเนาะมันก็แบบ
แม่นตามเฮา
เฮ็ดตามบ้านกับคันผู้เฮ็ดงามก็งามอยู่หั่นแหละว่า
ว่าบ่ได้เอา นั่นปานใด เออแบบคือ
อืม
แม่
เออ เออ
งามอยู่หั่นแหละ
แล้วก็
คือของแม่เนี่ยแม่บ่ได้ยองดอกแต่ว่าแม่มักให้มันงามก็พอ
อืม
แต่ว่าเราก็งาม
แต่ว่าหากงานสีนี่เป็นงานที่ว่าใจเย็นเนาะแม่เนาะเป็น
แม่น
<laughs> มันจะละเอียดหั้นนะคันลงสีจริงนี่แฮ่ง
อืมแล้ว
แม่ละเอียดหน่อยนึง
ละเอียดเลย
เราก็งามเพิ่นงามโตเนาะแม่เนาะ
เออ
คันแม่คันเฮาทาบ่เที่ยงก็มันเปื้อนนั่นเปื้อนนี่เด้นี่ก็
เลย
ตักอันนั้นก็ยังสิเปื้อนอยู่แหละ
อืม
อืม
มันระวังเอา
คือว่าที่เราเฮาถามมันก็มีฟอยล์เก็บเนาะแม่
แม่
มีฟอยล์น้ำแบบ
แม่
อืม
เก็บต่างหาก
มีคอยไว้เฮ็ดละเอียด
อืม
สีอันนั้นเพิ่นก็ยังอยู่หรอว่าบ่สียังอยู่บ่จ๊ะเอาไว้เก็บแบบอันนั้นน่ะ
อ๋อสีอันนี้สีใหม่นี่บ่
โดย
สีใหม่
เอาไว้เก็บไว้หยัง อันนี้แม่ทาทางนอกก่อนทางในยังบ่ทันได้ทาบ่ในห้อง
บ่ใส่ใน
เอาห้องน้ำนี่ยังเนาะ อืม หาแห้งไว้อยู่เนาะ
อืม
แห้งไว้อันนี้คือทาสีจริงก็ แห้ง
อืม
ทา สีจริงนี่สิลงสองเทื่อ
เลย
ลงสองเทื่อพอ
อืม ลำสองเทื่อคันดำเดียวนี่มันมันมันอยากอันนั้นพุ่นเนาะแม่เนาะ
แม่
สีมันอยากจางพุ่น
ทาสองเทื่อคือพ่อนะ
เลย
มันสิอยู่ส่ำนั้นสีหั่นทาแล้วมื้อพุ่นมันจะขึ้นเป็นสี สีจริง
อืม เลย
อันนี้เลยขูดแล้วได้บ่ออก
บ่
เฉพาะว่าเขาเทพื้นเนี่ยมันเปื้อนนะนะ
โอ
เขาเทแล้วเขาต้องขูดออกก่อน
้ โอ้
อ่าบัดนี้มันเปื้อนมันแห้งแล้วขูดบ่ออกขูดแล้วเมื่อกี้เห็น
ขูด ขูดบ่ได้เนาะมัน
อ่า
มันแห้งนี่เด้มันขูดยากได้มันมันเออ
แม่น แม่นมันได้สำเร็จแล้วนี่มันบ่แห้งมันนั่นแล้วแล้วต้องมาขูดออก
บัดบัดนี้แล้วมันอ่า เวลาเราลงสีไปแล้วมันมันบ่อยากเนียนได้บัดนี้เนาะมันได้เฮ็ดกระตูดอยู่เนาะ
แม่น เออนั่นแหละจังว่า
เออนี่นะพี่น้อง
เวลาเราเทพื้นนี่คือเราต้องกวาดออกก่อนแล้วก็ล้างก่อน
เออ โอ
ทานั้งอ่า ให้มันแห้งแล้ว ปูนเนาะ
อืม
และ
แบบซี้แหล้วเนาะบัดเวลาเราลงสีเนาะแม่เนาะมันจะมีผลต่อเวลาเราลงสีเนาะเวลาเราทาเนี่ยมันบ่อยากงามเนาะ
แม่น
อืม
นั่นแหละจังว่า
โดย
คืออยู่ไทยนี่มันมีแนวแก้ได้คันสีลาวแบบนี้มันเขาจะซื้อมาสีโป่ง
โอ้
แต่ละหลัง อันนี้บ่ได้อันนั้นอยู่ลาวอันนี้มีหรือบ่มีก็บ่รู้จักเนาะ
มีมี
มันต้องมีสีโป้ก่อนกระปุกน้อยๆเนาะ
สิ แม่นๆมีอยู่
เอาเอาปลายปลายปลายก่อนเราจึงลองพื้น
แม่นเพราะว่า
หรือลอง
<coughs> ก็สิว่ามีเนี่ยตอนเฮือนลูก ลูกไปจ้างสร้างทาสีมาแล้วแบบงานมันแตกอะฮะแม่เออ
เออ แม่นแม่นมันลาว
และเขาเจ้าอันสิมาโป้อันมื้อที่ว่า
เออ แม่น
<laughs> เพิ่นอันมาเก็บรายละเอียดมาโป้มาหยังก็ยังมื้อกว่าเลยนะเฮือนลูกนะ
อ๋อ
<laughs> เลย มันก็มีอยู่แต่ว่ามันกระปุกบ่ได้ใหญ่ปานใดกระปุกอืมกระปุกน้อยๆ
คือ แม่น แพงบ่เนาะสมมุตินั้นว่าเราก็บ่ได้ซื้อไว้นะเวลาเราไปเก็บสีเก็บหยังก็สิได้โปะหั้นนะสมมุติเด้
อันว่าลูกหาบ่ฮู้ว่าเท่าใดแบบว่าลูกซื้อรวมหลายอย่างหั้นนะ
อ๋อ
อืม
บ่แพงนะอะสมเด้อสมมุติใช้ได้อาจจะ ห้าสิบหรือแสนนึงแหละเอ้า
ให้อยู่อยู่ประมาณหลักแสนนี่แหละแม่เอ้
นี่แหละนี่แหละ
ยแม่นๆปะอยู่ประมาณเนี่ยโดย
กระปุกน้อยๆเนาะเออสีโป้แหละเนาะ
มันบ่ได้แพงปานใดดอกกระปุก
แม่นต้องโปก่อนโปะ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 อันหูอันดังมันก่อนค่อยลองพื้นก็สั่งกันลองพื้นแล้วโปก็บ่เป็นหยัง
โดย โดย
แต่คันทาสีจริงแล้วสิมาโปะบ่ได้
โอ๊ยบ่ได้บ่ได้
เออมันต้องโปไว้ก่อนยังทาสีจริง
เออ บัดบัดเราบ่โป้บัดเราลงสีบัดมันก็ยังเห็นรอยแตกอยู่ได้เนาะแม่เนาะ
นี่แหละว่ะ แม่น เออแม่นแม่นนั่นแหละ
เออ
เอ๊ะว่ามีบ่อยู่บ้านเฮานำก็
มีมีเจอเฮือนลูกน่ะ
เออ
<coughs> เวลาสาบแล้วน่ะแม่เป็นคืออันนี่แบบนี้เลยเฮือน
แม่นมันลาว
อืม มันร้าวมันอันนี้อะบิ่นหลายเลยนะเฮือนลูกอะ
เออนั่นแหละต้องเอาตัวนั้นแหละแก้เอา
เออ
สีโปนะ
แล้วบัดนี้ หาคืออันน่ะแล้วทางช่างเพิ่นว่าให้ซื้อสีโป้มาให้แหน่เด้อเพิ่นว่า
เออเออแม่น
เออซื้อมาแล้วก็เพื่อเพิ่นโป้เพื่อเพิ่นซับเฮือนลูกก็เป็นคือกันแม่นี่แบบว่ามันมั้นมันหลายช่างที่ว่ามาเฮ็ดแบบ
โอ แม่น
ทางข้างหยังมันหั้นนะแม่แบบว่าเออเขาเจ้าบ่ได้อันนี้เนาะอันนั้นให้ก็เพิ่นมาขูดมาให้ซังก็โอ้มันก็บ่อยากงามปานใดในข้างมันเฮือนลูกก็คือกัน
แม่น ขูดแล้วนี่เมื่อกี้ก็ขูดแล้วมันก็ยังบ่ออกเฉพาะ
อืม
ความหมายคือมันแห้งแล้วนะมันแห้งแล้วมันก็ขูดบอกแบบนี้แหละนี่แหละแก้ตัวนี้แหละว่ะ
เออๆแม่น โดย
เออ
มันมันก็
แก้นั่นแหละแต่ว่าอันนี้หั้นเฮาเทพื้นนั่นเฮาต้อง
อันนั้นเนาะ
เฮ็ดแต่ใหม่ๆหั่นนะแบบนี้แบบนี้มันจะขูดแบบไหนเนาะแบบนี้ นะมันบ่ออกจังว่า
อืม
มันแห้งแล้วเด้มันก็บ่ออก แบบแบบนี้ คือเฮาเทใหม่ๆแล้วเฮาขูดออกมันก็ฟองน้ำจุ่มน้ำกันเช็ดเลยหั้นนะ
อืม โอ้มันน่ะสิเกลี้ยงไปเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืม บัดนี้มันแบบบ่ออกบัดนี้เรามาลงสีมันแบบบ่อยากงามเนาะ
แม่นมันก็เป็นแบบนี้แหละนี่แบบนี้แหละนี่ถ้าสีจริงๆแล้วก็มันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ
อืม อืม
บ่ออก มันแห้งแล้วมันขูดแบบใดก็บ่ออกนอกจากว่าโบกไม้ยังไม่เก็บไม้หั่นนะ
เออ <laughs> โดย
เนาะ เสียเวลาเราไปอีก
อืมแม่นล่ะ แต่ก็อย่าดอกมีแต่ว่าอันคันเฮาลงกระเบื้องก็อันเฮาเฮ็ดคิ้วมันเอาก็ได้เนาะคันเฮ็ดคิ้วมันก็งาม
เออแม่นอยู่นั่นแหละ
เออ
เฮ็ดคิว
เฮ็ดคิ้วมันน่ะ
ใส่คิวเอา
อืมใส่คิ้วเอามันก็ปกปิดมันก็บ่เห็นละ
แต่ใส่กระเบื้องเอาสีกันนี่ก็ยังงามเด้บางครั้งน่ะก็ใส่กระเบื้องเอา
อืม
กระเบื้องก็คันเอาก็สิบเซนสิบห้าเซนซะบ่ต้องใส่เป็นแผ่นหั่นนะ
แม่นๆโอ๊ยมันเป็นแผ่นน่ะมันอยากสูงโพดแหม
เป็นแผ่นเฮาบ่มักเด้เฮาเห็นเป็นแผ่นๆหั่นนะแต่บ้านเฮานี่เอ้ากันเอาแผ่นๆแผ่นๆนี่ดอก
อืมมัน
แต่ความเป็นกองนี่บ่มักซั่นดอก
เอาขึ้นประมาณ
อยากอย่างน้อยก็สิบห้าเซนบัดนี้เฮาเบิ่งนั่นคือเฮาติดบัว
เออพอดีงามเนาะส่ำนั้นเออ
อ่านั่นลักษณะแม่น คือเฮาติดบัวสูงส่ำนี้ก็พอนี่
โอ
สูง้ส่ำนี้คือเฮาติดบัวหั่นนะอันนี้คันแผ่นนึงมันก็ฮอดนี้เลยนี่
อืม แม่นแหละ
อ่านั่นแหละ
อืม
แต่อยู่ไทยก็เคยเฮ็ดอยู่แต่ว่าเราบ่ได้ใส่เป็นแผ่นแบบนั้นเราใส่กะว่าประมาณให้มันงามนั่นแหละ
อืม
สิบเซนสิบห้าเซน
โดย
แต่ส่วนมากบ่ได้ใส่ดอกกระเบื้องมันมีแต่เอาสีกันเอามันบ่ได้เฮ็ดเป็นบ้านนะเฮ็ดเป็นบ้านพักบ้านหยังซะ
เอา เอาคันว่าเอาสีกันเอาก็งามอยู่ซะลูกว่ะเออ
แม่ นั่นนี่บ้านสองคน
อืมงามอยู่คือบ้านสะโพนนี่ก็เนาะสีกัน
งามนั่นแหละแม่เอาสีกันเอา
โดย อืมอ่ะโอเคซะพี่น้องเดี๋ยวให้ทางแม่เพิ่นเฮ็ดเวียกไปก่อนเนาะ <laughs> รบกวนเพิ่นหลายเลยพี่น้องเอ้ย อ่าคันว่าโอ้ลงสีจริงนี่ <laughs> ชวนแม่เว้านี่บ่ได้เด้เนาะ เออเด้อๆอ่ะ
เอาลองเบิ่งอีกมือสองมือมันสิ
เด้อเอามาเบิ่งนำมาลุ้นนำกันเนาะเด้ออ่ะโอเคซะพี่น้องเอ้ย อ่าก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ทางแม่ช่างเพิ่นก็กำลังลงสีอยู่ โอ้ถือว่า ทางเพิ่นเว้าก็นี่อยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าก็มาเบิ่งผลงานจริงนำกันเนาะว่าสิออกมาจั่งใดพี่น้องเอ้ย ก็ ตอนนี้ก็คือสิประมาณนี้ก่อนอ่ะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบอกขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องสบายดี